เอาเปรี้ยวไหมลูก
เปรี้ยวครับ
เปรี้ยวได้ไม่มากค่ะ ตีแม็กถามว่าขาดอะไรไปขาดเปรี้ยวนะ ต้องเติมเปรี้ยวเข้าไปอีก มะนาวแพงราคาปรับสูงขึ้นลูกละห้าบาทรองอธิบดีกรมการค้าภายในแนะผู้บริโภคใช้มะม่วงมะขามเปียกทดแทนไปก่อนจากสถานการณ์มะนาวแพงราคาปรับพุ่งเป็นลูกละห้าบาทห้าบาทหรอไม่ใช่สิบบาทแล้วหรอเดี๋ยวนี้ในวันที่เจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าข่าวสดรายงานว่านายอุดมศรีทรงรองอธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์จากปัญหาภัยแล้งและอากาศที่แปรปรวนทำให้มะนาวออกลูกน้อยกว่าปกติให้ใช้มะม่วงแทนมะนาวหรือมะขามเปียกแทนมะนาวต้มยำน้ำมะม่วงหมึกนึ่งมะม่วงชามะม่วงน้ำผึ้งชามะขามเปียกน้ำผึ้ง ก็แดกก็คงจะขี้ไหลดีมาลองดูวันนี้เราใช้มะม่วงเอ่ออันนี้มะม่วงอะไรมะม่วงแรดนะฮะขึ้นชื่อมะม่วงแรดหรือแก้วแรดไม่ค่อยมากเพราะว่าหน่อไม่ค่อยออกอันนี้น้องพัดก็ก็อุตส่าห์ไปคั้นมาให้เลยขออนุญาตชิมน้ำมะม่วงเราว่าเดี๋ยวเราก็จะรู้แล้วว่าจะมันจะได้หรือไม่ได้ตั้งแต่ต้นเอ่อสีไปในทางเดียวกันกับมะนาวนะฮะแต่จะมีความเอ่อพาสเทลกว่านะฮะมีความนวลมีความเหมือนเติมนมเข้าไป เปรี้ยวอยู่นะ
อืมเปรี้ยวแบบมะม่วงอ่ะ
เออแต่มันไม่ได้แบบเปรี้ยวปรี๊ดแบบมะนาวอ่ะก็ทดแทนกันได้ในช่วงเศรษฐกิจฝืดมันตอนนี้มะม่วงถูกเหรอ
ก็ไม่
มะม่วงไม่ถูกมา
แพงกว่ามะนาว ก็ไม่
คุณอุดมศรีสมทรงคะมะม่วงแทนมะนาวเดี๋ยวดิฉันจะทำให้ดู
เออ
นะคะวันนี้เราทำสามเมนูเลยที่จะใช้มะม่วงแทนมะนาวนะคะเมนูที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีเพราะว่าต้องใช้มะนาวอยู่แล้วยำมาม่าหมูสับนะฮะอีกหนึ่งอันหมูมะนาวซึ่งวันนี้จะเปลี่ยนเป็นหมูมะม่วงนะฮะและน้ำแดงมะนาวโซดาเราจะเปลี่ยนเป็นน้ำแดงมะม่วงโซดานะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเป็นยังไงนะคะคุณอุดมศรีสมสวง ฉันคนที่ไหนอุดมศรีสมสวง ยำนะคะเอาเปรี้ยวไหมลูก
เปรี้ยวครับ
เปรี้ยวได้ไม่มากค่ะ ก็ตามมะม่วงเลย คนนิดนึงเพราะว่ามันมีความนอนก้นนะใส่เข้าไปเลย ตะกี้นี้เราลองชิมแล้วความเปรี้ยวมันน้อยเราก็เลยจะแบบต้องใช้อาจจะใช้เยอะหน่อยก็จะเป็นยำสีพาสเทล น้ำลายแตก
พูดอะไรหน่อย ขอกันเลย ผัดเปรี้ยวไงอีดอก
ตีแม็กถามว่าขาดอะไรไปขาดเปรี้ยวนะ ดิฉันทำหวานไปนิดนึงอะต้องเติมเปรี้ยวเข้าไปอีก
มันไม่ใช่
ไม่ใช่เลยสีสมสว่าง ได้ความเป็นยำที่ไม่อร่อยอ่ะพี่กำลังเปิดใจอยู่ตอนนี้เปิดใจสาวแต่เลยอ่ะ น้ำเนี้ยเก็บไว้เล่นสงกรานต์ได้เลยอะ ต่อไปเป็นเอ่อเป็นการทำหมูมะม่วงวิธีการทำก็ง่ายมากเลยพริกกระเทียม เปอร์ เนอร์ไม่ใช่มะนาวมะม่วง ใช้เลเวลที่เราใช้กับน้ำมะนาวอ่ะเราจะได้รู้สึกว่าไม่ผิดสูตรอ่ะ
ยังไง
หมูมะม่วงทานอาหารแล้วก็ต้องมีเครื่องดื่มด้วยวัตถุดิบที่ขาดไม่ได้เลยคือน้ำแดง ชอบเปรี้ยวหน่อยก็ใส่หน่อยเยอะหน่อยเป็นการไม่กลืนกับน้ำแดงว่ะ
อย่าเพิ่งด่าดิ
ไม่ได้ด่ามันไม่รู้สึกถึงความเปรี้ยวเลยไง
เรียกน้ำมะม่วงใส่น้ำแดงแล้วกัน
ตอนนี้สีเนี้ยน้ำบีทรูทนะ พยายามให้มันสนุก อยากได้น้ำแข็งสักแก้วหนึ่งจัง เคยถามลูกค้าถามอันนี้น้ำอะไรน้ำบีทรูทเหรอคะอุดมซีสมสอน First I'm gonna try the yum noodle
Yeah.
with a mango อืมไม่อร่อยไม่อร่อย ไม่โทษอุดมนะเพราะตัวเองอาจจะเป็นคนยำไม่อร่อย
อ๋อ
เรายำไม่อร่อยโทษมะม่วงได้ไงเขาต้องวิเคราะห์แล้วเขาต้องมีอะไรหน่วยงานอะไรมาบอกแล้วว่าใช้ใช้มะขามได้ใช้มะม่วงแทนได้ยำอ่ะใช้ได้ต้มยำ
เออ เออเออ
อ่ะไหนอันนี้เมนู หมูมะม่วง
เออ
ได้ไหม เฮ้ยเราทำไม่อร่อยเองเปล่า
ไม่ชอบหน้าเลย ทำรายการอาหารมาห้าปี
เอ้ยเราทำไม่อร่อยจริงๆ
มือตกไม่ตก
มันหวานมันเค็มมันไม่เปรี้ยวฝีมือเราตก
ดู
อันนี้ได้ ปรุงไม่อร่อยเองทำไม่อร่อยเองอันนี้ได้แต่สีไม่ได้ แดงมะนาวอ่ะสีนี้เหรออย่างนี้อ่ะถ้าไปเสิร์ฟอย่างนี้ สมมติว่าอีป้าอีป้าทำให้แบบ นี่เลยนะ แต่รสชาติได้แต่สองอันนี้ไม่มั่นใจในฝีมือตัวเองไปเลยอ่ะ
ไปไปกลับบ้านไปซ้อม
ซีซัมซอนก็ขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณที่แนะนำก็คิดว่าก็ผ่านกระบวนการการทดลองทดสอบอะไรมาแล้วก่อนที่จะมาให้ประชาชนทำกันก็ก็ช่วงนี้มะนาวแรงก็ก็เข้าใจได้ก็ก็ปรับตัวกันหน่อยละกันตามที่คุณอุดมบอกนะครับ